ข้าวเหนียวของเราก็ ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวนึ่งต่ออีกสักนิดหนึ่ง ไก่ทอดเราก็น่าจะสุกแล้วแหละ โอเค เหลือ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะพาเข้าครัวมาเตรียมอาหารเย็นนะคะ วันนี้ก็จะทำเป็นนึ่งข้าวเหนียวแล้วก็มีไก่ทอดนะคะ แล้วก็สำหรับอับดุลนะคะ ก็จะทำเป็นหุงข้าวสไตล์ตุรกีนะคะ แล้วก็กินไก่ทอดด้วยกันเนาะจะมีส้มตำด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังแช่ข้าวเหนียวไว้นะคะ แช่ข้าวเหนียวไว้แล้วก็กำลัง เตรียมไก่นะคะ โอเค อันดับแรกเราก็จะมานึ่งข้าวเหนียวกันก่อนเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นข้าวนะคะ ข้าวที่เราแช่ไว้เนาะ สำหรับกินหนึ่งมื้อนะคะ กินคนเดียว อ่า เดี๋ยวเรามานึ่งเตรียมน้ำนึ่งข้าวเหนียวนะคะ ก็จะไม่มีหวดนะคะ ก็จะนึ่งสไตล์ต่างแดนนะคะ ก็คือใส่น้ำลงไปในหม้อนะคะ แล้วก็ ใช้เป็นแบบตะแกรงนะคะ ใช้ตะแกรงเนาะ แล้วก็เทข้าวเหนียวลงไปเลยค่ะ โอเค ก็ทำให้มันเท่าๆกันนะคะ นี่ค่ะ รู้สึกเยอะไปนะเนี่ย โอเคไม่เป็นไร ก็ถ้ามันเหลือก็เอาไว้กินพรุ่งนี้ โอเค เสร็จแล้วเปิดไฟเลยค่ะ เปิดไฟแรงเลยนะคะ จะได้สุก โอเค แล้วก็ปิดฝานะคะ โอเค โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาหั่นไก่นะคะ เราหั่นไก่เพื่อให้สุกทั่วถึงแล้วก็ เครื่องปรุงเข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะ เรียบร้อยนะคะ ก็ล้างทำความสะอาด โอเค ต่อไปเราก็จะมาหมักไก่กันนะคะ ลงไปค่ะ ตามชอบเลยนะคะ โอ้เยอะไปไหมเนี่ย ก็ซอสหอยนะคะ ก็ใส่รสดีไก่ลงไปค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อย โอเค คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ คลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะคะ ก็จะพักไว้ก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเตรียมหุงข้าวตุรกีนะคะ ก็เดี๋ยวจะหุง เอ่อ หนึ่งแก้วนะคะ สีเม็ดสีเหลืองๆนะคะ แล้วก็ ข้าวนะคะ โอเค แล้วก็เอ่อเดี๋ยวล้างไว้ก่อนนะคะ โอเคคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ปิดฝารอสุกนะคะ ก็ระหว่างนี้เราก็เปิดเช็คดูเรื่อยๆนะคะ ว่าข้าวของเราสุกหรือยังฝาใหญ่ไปนะ โอเค ต่อไปเรามาเริ่มขูดมะละกอเตรียม ไว้ตำส้มตำนะคะ โอ้โห ที่ขูดมะละกอคือแบบ ซื้อที่ตุรกีนะคะ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คข้าวกันนะคะว่า ได้ที่หรือยัง อืม น่าจะ เริ่มได้ที่แล้วนะคะ โอเค โอเค เดี๋ยวปิดไฟ ปิดไฟไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอับดุลมาก็เดี๋ยวอุ่นอีกรอบหนึ่งเนาะให้มันร้อนๆ โอเค ได้ที่แล้วแหละ เดี๋ยวจะปิดไฟไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอับดุลมาก็ค่อยอุ่นอีกรอบหนึ่ง กินร้อนๆนะคะ ก็รอสุกนะคะ ได้ที่ทีเดียว โอเค เดี๋ยวเราจะมาตำ ตำพริกกับกระเทียมไว้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะใส่มะนาวแล้วก็มะเขือเทศลงไปก่อนนะคะ ข้าวเหนียวของเราก็ ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวนึ่งต่ออีกสักนิดหนึ่ง โอเคค่ะ ข้าวเหนียวเราก็น่าจะโอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวจะปิดไฟแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ ไก่ทอดเราก็น่าจะสุกแล้วแหละ โอเค เดี๋ยวจะตักขึ้นเลยนะคะ โอเคค่ะ ทุกคน ตอนนี้อับดุลก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเปิดประตู บ้านกัน Welcome home, hoş geldin. Lock the door.
Hello สวัสดีครับ
<laughs> โอเค
It was raining very much outside.
Change your clothes. โอเคค่ะตอนนี้ก็ทุกอย่างใกล้จะพร้อมแล้วนะคะ ไก่ทอดนะคะ เสร็จแล้ว แล้วก็ข้าวตุรกีนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ อันนี้อุ่นอีกรอบนึงนะคะ ไม่ให้มันแห้งเนาะนี่อุ่น แล้วก็เดี๋ยวจะมาตำส้มตำนะคะ อันนี้ใส่มะนาวกับมะเขือเทศเตรียมไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาปรุงรสอีก ใส่น้ำตาลนะคะ ผงนัว โอเค แล้วก็น้ำปลาลงไป แล้วก็สุดแซ่บด้วยปลาร้านะคะ สองช้อน อืม ใส่ปลาร้าลงไปสองช้อนเพราะว่ามะละกอค่อนข้างจะเยอะอยู่ ตำให้มันเข้ากันนะคะ โอเค ใส่มะละกอลงไปเลย ชิมดูนะคะ ชิม จืดไป เพราะว่ามะละกอเยอะ ปกติจะใส่น้อยกว่านี้นะ เติมปลาร้าอีกสักครึ่งช้อน โอเค น้ำปลาอีกนิดหน่อย โอเค ตามอีกรอบหนึ่งโอเค กับข้าวของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีส้มตำไก่ทอดนะคะ ของเราก็จะเป็นข้าวเหนียว แล้วก็ของอับดุลก็จะเป็นข้าวสไตล์ตุรกีนะคะ แล้วก็มีโยเกิร์ต ก็ขนมปังนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกินข้าวกันนะคะ Let's start.
We need
What do you need?
knife, knife.
We can eat with hand, no problem.
So big.
อืม
I don't like eating like this, you know. Is it
เหรอชอบไหม
อร่อยมากมาก
อืมเหรอ How's your work?
It was busy.
Busy?
Very busy now.
อืม
Now this busy.
โอเค
Lots of project.
อืมอืม
Chicken is good.
เดี๋ยว
I like it.
คนตุรกีนะคะจะชอบกินโยเกิร์ต
In Turkey,
กับอาหารนะคะ
in Turkey we have yogurt. We eat every time this. It's delicious, also healthy.
แต่ว่าเรากินไม่ได้จริงๆนะคะโยเกิร์ตกับข้าว
But I suggested her to eat that, but he doesn't eat any.
No.
She doesn't eat any.
In Thailand, no, we don't eat like that.
Yeah, you can eat here, you know.
อืมอืม
Try.
No เคยชิมแล้วนะคะมันไม่ได้จริงๆนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็กินข้าวกันหมดแล้วนะคะอิ่มแล้ว
You see, we finish everything here. <laughs> There, <laughs> there is nothing. Rice finish, this rice finish, chicken finish, somtam finish, yogurt finish,
Yes. We don't have cat for this.
bread fish, yes.
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบวิดีโอของเราก็อย่าลืมกด
Like, good share, good subscribe.
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของเราค่ะ บ๊ายบาย
Fuck.